Day, humans come one step closer to self-destruction. I'm not destroying the world.
วัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ใช้ในการสร้างแล้วก็ประกอบคุ้มหลังนี้นะครับกว่า 90% เอามาจากไหนทุกท่านรู้แล้วใช่ไหมเอ่ยเอามาจากที่ที่มีอาถรรพ์ทั้งสิ้นในหลายๆวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาตะเคียนเสาตกน้ำมันบานเฟียมหลายๆตำนานนะครับมารวมอยู่ที่ตรงนี้หมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศของจริงจะเป็นยังไง มีใครอยู่ไหมครับ ใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ใหญ่โตโออามากครับ ตรงนี้นะครับผม มีเหตุการณ์บางสิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะเล่าได้นะครับ สู่ ลูกุย สู่ ลูกลุย สองครั้งที่ถูกปิดตาย เพราะเหตุสะเทือนขวัญที่เป็นเรื่องจริง ครั้งนี้นะครับ เรามีโอกาสได้มาชมสถานที่จริงแล้วแต่ต้องแลกกับกฎข้อบังคับมากมาย เป็นสิบสิบข้อ บ้านสมัยอเจ้าเลยอเจ้า อเจ้า บ่าวมาหาอเจ้าแล้ว ที่นี่นะครับเขาบอกว่าจุดที่พีคนั่นก็คือ ในส่วนของห้องใต้ดินซึ่งมีเรื่องเล่าต่างๆนานามากมาย แม้กระทั่งผู้อาศัยอยู่ในยุคล่าสุดก็ได้พบเจอกับสิ่งประหลาดอาถรรพ์มวลหมู่ผีหลอกหลอน ตายหาแล้ว ขี้ก็ปวดบทสวดก็จำไม่ได้ ตามหาห้องใต้ดินก่อนดีกว่าครับ มันมีห้องไปอีกครับทุกๆคน แม่งโคตรได้เลยครับ ไอ้ประเภทที่บอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนะมึงไปอยู่ไหนมาจำไว้นะครับว่าอย่าใช้คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่พร่ำเพรื่อนะครับเพราะมันคือการสร้างกรอบแก้วเพื่อที่จะให้เรากลัวและไม่กล้าข้ามผ่านพ้นในห้วงวิกฤตแห่งความกลัวซึ่งเกิดจากห้วงจิตใจในสภาวะอารมณ์ของเรานั่นเองมันคืออะไรยังไงอย่าใช้คำนี้พร่ำเพรื่อเพราะมันจะเป็นการปิดกั้นความจริงและเป็นการปิดกั้นชัยชนะภายในหัวใจของเราเองคำนี้ใช้ได้นะครับสำหรับบางสถานที่หรือบางวาระโอกาสเช่นวัดพระศาสนาโอเคใช้ได้เลยแต่ใช้ไม่ได้สำหรับบ้านร้างนะครับฝากทำความเข้าใจกันด้วยอย่าใช้คำนี้พร่ำเพรื่อเพราะมันจะทำให้เราไม่โตทางด้านความคิดและเหมือนมีห่วงโซ่พันธนาการให้เราอยู่ในกะลานะครับ เอะอะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไว้ก่อนเลยยังไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยแม่งคืออะไรน้ำผุดขึ้นมาจากพื้นแห่ไปตักแห่ไปกินกันรักษาโรคไม่เชื่ออย่าลบหลู่ผลสุดท้ายท่อส้วมแม่งแตกแดกกันเข้าไปเด้เป็นไงล่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เจอแล้วครับทุกๆคน ทุกๆคนครับผมเจอห้องใต้ดินครับแต่ผมต้องหาทางลงไปก่อนนะครับผม นี่คือห้องใต้ดินนะครับ นี่คือห้องใต้ดินนะครับ เดี๋ยวหาทางลงก่อนทุกๆคน ผมได้ตกลงนะครับกับท่านผู้อนุญาตและก็เจ้าของสถานที่ต่างๆไว้แล้วนะครับว่าหลังจากที่ผมทำอะไรเสร็จนะครับผมจะทำการนั่งสมาธิและแผ่เมตตาให้นะครับผมเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นแต่ก่อนอื่นผมอยากดูซะแล้วว่าห้องใต้ดินเป็นยังไง เขาไม่ให้เราพูดถึงผีเราก็จะไม่พูดถึงผี เราจะไม่พูดถึงผี แต่เราจะพูดถึงซู ลูกุย ผู้ตายได้สื่อสารกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในห้องนี้และอยู่ในห้องใต้ดินนี้นะครับจนทำให้เกิดความคุ้มคลั่งนะครับในเรื่องของศรัทธาและก็อาถรรพ์แต่ตรงนี้ผมเล่าเยอะไม่ได้นะครับผลสุดท้ายจึงได้ทำการวางยาฆ่าแม่ของตนตายนะครับแล้วร่างของตนก็ได้อยู่ในห้องห้องนี้ เหลี่ยมนี้นี่แม่งเป๊ะเลยในรูปเป๊ะเลย เหมือนในรูปเลยนะครับแต่ขาดอย่างเดียวคือไม่มีร่าง ซู ลูกุย อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนกูจำได้ คุณลุงคุณป้าเขาเล่าให้ฟังมากมายนะครับ ขี้ก็ปวด บทสวดก็จำไม่ได้ เอาไงล่ะทีนี้ มีการขุดพบสมบัติเป็นจำนวนมากนะครับ ที่บริเวณห้องใต้ดินแห่งนี้ นี่คือคำบอกเล่าจากคุณป้า และมันเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้ว โซ โลกุย ผมได้ทำการปิดไฟเรียบร้อยนะครับ ในมือผมมีแค่เทียนตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นามต้องจับด้วยนาม คลื่นสมองของคนเรานะครับ แบ่งออกเป็น 5 ระดับ แกมมา เบต้า อัลฟา ทีตา และเดลต้า ระดับขั้นที่อยู่ในเกณฑ์ของสมาธิและวิปัสสนานั่นคือระดับที่ 4
ทีต้า
หลังจากนี้นะครับ ผมจะใช้สมาธิที่นิ่งที่สุดเพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่ง นั่นก็คือการแผ่เมตตา นิสัยผมไม่ชอบมโน ไม่ชอบคิดไปเอง ไม่ชอบฟุ้งเฟ้อ เห็นนู่นเห็นนี่บ้าบอคอแตก หมื่นชั่วโมงนะครับที่ผมสะสม skill จากคำว่าสมาธิกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่มีเรื่องราวขาดหายไปมากมายที่ผมไม่สามารถที่จะเล่าได้ เนื่องจากไม่งั้นจะผิดข้อตกลง
ไม่ว่าจะงู ไม่ว่าจะวิญญาณ ไม่ว่าจะอะไรก็ได้ ได้โปรดออกมารับการแผ่เมตตาจากข้าพเจ้าด้วยเถิดนะ ทุกดวงวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ และบริเวณรอบข้าง ได้โปรด รับการแผ่เมตตาจากข้าพเจ้าด้วย